ใช้รถ Mercedes-Benz อยู่อยากจะติดชุดเบรค Brembo จะติดได้หรือเปล่าจะมีปัญหาอะไรไหมคลิปนี้มีคำตอบไปติดตามชมกันเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับหลายๆท่านนะครับที่สนใจติดตั้งชุดเบรก AMG และเป็นผู้ที่ใช้รถ Mercedes-Benz ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าฐานการผลิตของ AMG ก็อยู่ที่ Brembo Brembo เป็นผู้ผลิตเช่นเดียวกันแต่คราวนี้เนี่ยเราต้องมาดูความเหมาะสมมากกว่านะครับว่ารถของคุณนั้นเป็นรถรุ่นอะไรนะครับน้ำหนักยังไง อย่างชุดนี้นะครับผมจัดให้เป็นชุด W211 E-Class 4 ประตูชุดนี้เนี่ยเป็นชุด Brembo ตัว 18Z นะครับซึ่งด้านหน้าจะเป็นปั๊มคาลิเปอร์ที่มีลูกสูบ 6 pot ด้านท้ายจะเป็น 4 pot จัดให้คู่กับจานที่มีคุณภาพนะครับนอกจากจานเดิมที่มันเป็นจานชิ้นเดียวเป็นจานเหล็กน้ำหนักเยอะวันนี้เนี่ยเราจัดเป็นจาน super lightweight ของแบรนด์ iHub คาลิเปอร์ 18Z ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นปั๊มมือ 2 ซึ่งเป็นของถอดสภาพใหม่แล้วมาทำสีใหม่ 6 pot ก็ไม่แตกต่างจาก AMG นะครับอันนี้ผมให้ดูสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับเห็นไหมคาลิเปอร์ลูกสูบซีลยางเป็นของแท้อันนี้เรายืนยันและเน้นย้ำนะครับก่อนติดตั้งมาดูเทียบกับของ Copy ได้ปั๊มหลัง4 pot ก็จะเป็น 18Z เช่นเดียวกัน นี่ครับ แท้ทุกตัวแท้ทุกชิ้นนะครับอันนี้คือสภาพใหม่เอี่ยมให้ดูกันอย่างนี้เลยนะครับ ต่อมาก็คือในเรื่องของติดไปแล้วเนี่ยจะต้องดัดแปลงอะไรไหมคำตอบคือไม่ต้องดัดแปลงเพราะว่าตัวแบรนด์ iHub ตัวนี้นะครับเขาทำ radial mount มาแบบนี้ radial mount สำหรับปั๊มหน้า แบรนด์ iHub radial mount สำหรับปั๊มหลัง แบรนด์ iHub ปั๊ม4 pot ปั๊ม6 pot นี่ครับหน้าหลัง ตัวนี้จะเป็นตัวที่ยึดกับคอม้าเดิมทำมุมตั้งฉาก 90 องศาหน้าหลังเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นมีระบุรุ่นมาเลยเห็นไหมว่าเขาทำเป็นรุ่น W211 18Z นะเห็นไหมขนาดจานเท่านี้นะครับ355 คูณ 28 ด้านหลัง นะครับด้านหน้าก็จะเป็น360 คูณ 32 ซึ่งมาพร้อมกับตัวจานและก็ hub ซึ่งตัว hub จานเนี่ยเป็นอลูมิเนียม 7075 เช่นเดียวกันจาน high carbon หมุด H-type ตัว hub จานนะครับมีช่องระบายความร้อนไปสู่จานสามารถใช้เบรกมือได้เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องแปลงคอม้าไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะครับส่วนด้านหน้า super lightweight น้ำหนักเบาอันนี้ด้านท้าย นี่ฮะของตรงรุ่น จาน high carbon หมุด H-type เหมือนกัน นะโอเค เรามาให้ดูกันชัดๆนะครับว่าตัว Mercedes-Benz เนี่ยก็สามารถใช้ตัวคาลิเปอร์ด้านหน้า 6 pot ด้านหลัง 4 pot เหมือนกับ AMG ทุกอย่างนะครับสามารถหยุดรถได้ทำให้ระยะเบรกสั้นลงได้อันนี้คือชุดคุณภาพจริงๆสำหรับรถ Mercedes-Benz ทุกรุ่นเลยนะครับท่านใดที่ใช้รถ Mercedes-Benz อยู่คำตอบคือสามารถติดตั้งชุดเบรก Brembo ได้ก็เพราะว่าเหมือนกับ AMG ทุกอย่างเบรกดีทำให้ขับรถดีใครที่อยากได้ระยะเบรกสั้นลงนะครับเบรกแล้วมั่นใจปลอดภัยติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยในราคาโปรโมชั่นเริ่มต้น 18Z หน้าหลังเพียงแค่ 99,000 บาทเท่านั้น ใน EP นี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ ติดตามชมใน EP ต่อๆไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube Facebook เฮียรีวิวด้วยนะครับ สวัสดีครับ